ครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที ตอนนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพฤหัสบดี แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนเก้า ปีเถาะนะครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ระหว่าง ถนนเชื่อม ถนนสายกลางนะครับ โคกหนองนานาลุงพลนะครับ เชื่อมแล้วกับถนน สาธารณะนะครับ มืดนะครับ เดือนมืด อ่ามันก็จะเป็น ครัวกลางนะครับ ครัวกลาง ถนนหน้าครัวกลางก็จะเป็นถนนสาธารณะ นี่ก็จะเป็น นะครับบ้าน ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ บ้านหมวดปืนเด้อบ้าน โอ้สตอรี่นะครับ โอ้สตอรี่ แล้วก็บ้านพัก ช่างปั้นนะครับ อันนี้ก็บ้านเดอวิว บ้าน แอดมินเปรี้ยวแอดมิน แนน ตัวนี้ก็บ้านแอนแฟมิลี่ บ้านชิดปากแปรนะครับ มีบ้านพีรวันชาแนล อันนี้ก็บ้านชัยชัย ชัยอีสานนะครับ อันนี้ก็บ้านลุงว่างกกอกนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตก ตอนนี้ก็เวียนนะครับเข้าเวร
เขาเวียน
เวียนกรรมวันนี้กินแล้วบ่เข้า
เออเขาเวียนบ่
กินแล้วบ่เข้าล่ะ
เออปานกินแล้ว
เอาว่าเจ็บเจือ
เออ ไม่กินครับเบอร์
บ่กิน จักแล้วเมื่อนี่ก็ไปกินเลยอันนี้เขาก็มาจะลาดนี่
ไม่กินครับเมื่อนั้นกินครับ
อืม
นี่ก็ปูที่จะมาเฮ
อ๋อบ่เป็นบูดแล้วบ่
มันมีด้วยนะครับปูเนี่ย
อืมนะครับสุดแล้วนะครับมืด
โอ้ยมันมืดแล้ว
ไปไม่ได้กลัวเหยียบ งูกระบะ งูเห่านะครับ
เปิดเปิดแล้ว
นี่ก็บ้านลุงว่างนะครับยังไม่นอน
เออ ว่าเพิ่งจะอาบน้ำซักเสื้อผ้า
อืม
ซักเสื้อผ้า
มาจะร้านเมื่อกี้นี่
เออ
ไทยบ้านนอกปะออกไปเลาะพอดว่า
ไปเลาะเราบอก
ก้านป่า
เออ
ก้านเบิ่งป่า
เออ
อืม เอาทำไมต่อไหม นะครับ เราก็เดินไป นะครับดู ด้านหน้า ก็เงียบดีนะครับทุกคนก็ นอนยังสองหลังสามหลังครับยังไม่นอน นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน นะครับ ฝนตกตอนนี้ฝนตก ฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำไหลตามถนน อืมตอนนี้ก็ อยู่ เราเปิดไฟกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว เปิดประตูเนี่ยนี่ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วนะครับตอนนี้ ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้จีบัคทอนพับลูต้าโกแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับ ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกินเซรั่ม ครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โชป มาดีพีชบายรัชนีโรตีนแซดบายมั่งมีสมุนไพรวังไพรยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งชาแนล พีทีมิกออยนะครับ สามารถซื้อหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนาม ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ